ทำไมคาบมาแค่2ตัว เดี๋ยวไปเอามาให้อีก4ตัว เดี๋ยวเหอะ อยากนอนตรงนั้นนักใช่ไหมอึ๊บมามาอ๋อนอนกันหมดแล้วอึ๊บมาไปนอนกับแม่เนาะ ไม่ เอานี่ พ่อเอามาให้นี่เอา ดูสิ มีคาบไปไหนอีกทีนี้อึ๊บอ่ะมานอนกับแม่เอ้ย เอา ไม่ต้องมาชะเง้อมองหรอก ไม่รู้จะกลัวอะไรนักหนีหนา ใครจะขโมยลูกไป เอา ที่กว้างๆให้อยู่ไม่อยู่ เอาอึ๊บมาไปนอนกับแม่อึ๊บ แล้วผ้าเดี๋ยวให้แม่เอาผ้ามาคลุมให้นะเอา อ่ะอึ๊บอ่ะ โอเคยัง โอเคยังทีนี้ พอใจยัง พอใจไหม พอใจยัง เรื่องมาก 2-3 รอบแล้วนะวันนี้นี่